รอบที่แล้วที่เคยทำเป็นปูตัวใหญ่ยักษ์ใช่ไหมรอบนี้เป็น แมงกะพรุน ในเห็นไอ้ตัวที่อยู่ตรงกลางป่ะนั่นแหละไอ้ตัวนี้แหละผมคิดว่าคนต้องมีปัญหากับไอ้ตัวนี้แน่นอนเพราะว่า ด้วยความที่ว่าผมลองมาตีด้วยตัวเองละ ลองหาวิธีการด้วยตัวเองเรียบร้อยแล้วจนรู้แล้วว่า เป็นตัวละครตัวใหม่ใช่ไหมก็แสดงว่าใช่แล้วครับเราต้องหา ไอ้ตัวที่นี่แหละครับไอ้ตัวนี้แหละไอ้หมึกตัวนี้แหละเราต้องหาเจ้าหมึกตัวนี้มา เอาพลังของเขามาเรียบร้อย เราว่ายเข้าหาแมงกะพรุนครับว่ายเข้าไป เจอมันเสร็จปุ๊บรอมันสร้างฟองน้ำครับ โยนมา เราก็เล็งไปที่ฟองน้ำเขา ปึ๊บ นั่นแหละเล็งรอไว้เลย ไป คุณลองคิดดูนะถ้าเกิดคุณใช้ พลังความสามารถอื่นที่ไม่ใช่ตัวนี้ไปตีนะ จะใช้เวลานานขนาดไหนกันนะ แนะนำว่าอย่าหาลองทำเลย นอกจากจะโดน damage หนักแล้วโอเคได้แล้วเรียบร้อย นอกจากมันจะโดน damage หนักแล้วอาจจะ โดนทำแบบนี้หลายรอบสู้เอาวิธีผมไปใช้ดีกว่าเนาะโอเควันนี้ก็มีเท่านี้แหละที่จะมาบอก กาเท่าไหร่มันต้องเป็นอย่างเงี้ยนะเจอกันครับ